อาจารย์พงทองบอกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมจะเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์คนของประยุทธ์หรือสุทินคลังแสงก็ไม่มีความแตกต่างที่สำคัญใดๆทั้งสิ้น
ฮะ
เพราะรัฐบาลเพื่อไทยจะไม่แตะต้องอำนาจใดๆของกองทัพอย่างเด็ดขาดจะไม่มียุ่งกับกฎหมายเหล่านี้ก็คือกฎหมายอย่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมในวงเล็บนะครับที่อธิบายไว้ก็คืออันนี้เนี่ยมันจะให้กองทัพผูกขาดอำนาจในกิจการทหารทั้งหมดก็คือสภากลาโหมนั่นแหละ
โอ้โหดูแลตัวเองฮะ
นะครับ
ปกครองตนเอง
แล้วก็ไม่แตะพรบความมั่นคงภายในครับซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวกับอำนาจของกอรมน
โอ้โห
นะครับซึ่งถ้าเข้าใจว่าก้าวไกลนี่จะเสนอยุบเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อไทยไม่น่าจะแตะคิดว่าไม่แตะไม่ใช้คำว่าไม่น่าหรอกไม่แตะดีกว่าผมว่าค่อนข้างชัวร์ว่าไม่แตะแน่ๆไม่แตะกฎอัยการศึกครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการทำรัฐประหารด้วยก็ค่อนข้างเชื่อมั่นเหมือนกันว่าผมเห็นด้วยอาจารย์พวงทองก็คือว่าเพื่อไทยไม่น่าแตะครับ
อืม อืม แต่มันแปลกมากเลยนะถ้าว่าด้วยประเด็นเครื่องมือทำรัฐประหารแล้วเพื่อไทยไม่แตะเนี่ย
นะฮะ เรื่องนั้นรอได้ครับแต่ว่าเศรษฐกิจปากท้องรอไม่ได้
ก็มันทำไปควบคู่กันก็ได้นี่
นะครับ โอ้ยไม่ได้เราต้องเน้น
ทำไมถ้าทำมันจะไม่ถูกใจเหรอ
ผมถึงบอกไงว่าเขาอย่าใช้คำว่าเขาเน้นบริหารประเทศบอกว่าเขาเน้นบริหารเศรษฐกิจแล้วกัน
เขาก็จะเอาอย่างที่เขาจะเอาใช้คำนี้แล้วกัน
ก็สภากลาโหมไง
อืม
เขาจะเอาอย่างที่เขาจะเอาทีนี้
มันไปยุ่งไม่ได้อยู่แล้วนี่
ครับ
พอดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีไว้อำนวยความสะดวกให้ทหารมากกว่าใช่ไหมครับทั้งคลังแล้วก็กลาโหมก็คือไม่ให้ดูภาพว่าทหารเนี่ยเข้ามายุ่งย่ามทำตามใจตัวเองในมุมนี้สำหรับผมนะผมเห็นว่าคนของเพื่อไทยจะมานั่งเป็นมือเป็นไม้ให้ทหารเอางี้ดีกว่าผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน
อ๋อ เออ
เอางี้ดีกว่าเนอะ
ใช่ผมขอพูด
อืม
ครับผม
ตรงๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็
คือเขาก็ไม่น่าจะไปกล้าขัดกับทางกองทัพอยู่แล้วแหละ
เรื่อง อ๋อไม่น่ากล้าขัดหรอกครับถ้าผู้นำรัฐบาลไหว้ขนาดนั้นเนี่ยเราเห็นภาพขนาดนั้นแล้วเนี่ย
ครับผม ชัดละชัดละ
มันก็ชัดเจนแล้วล่ะนะครับ
ครับผม